กราบสวัสดีแฟนเรนโบว์แก๊งทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงใหม่ของเราเหมือนเดิมครับผมนั่นก็คือกินตามความเชื่อครับ หลายๆคนอาจสงสัยว่า ร้านนี้เป็นร้านที่มีกับความเชื่อตรงไหนบ้างนะครับผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะครับว่าร้านอาหารที่คนจะกินนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบเรื่องของดวงชะตา เช่น กินลาภเพื่อลาภยศสรรเสริญ กินทองหยิบทองหยอดฝอยทองจะได้แบบคนแบบเอาเงินเอาทองมาให้ พวกกินลอดช่องจะได้แบบลอดช่องทุกอย่างเลย อันนี้เหมือนกันครับผม อันนี้เป็นเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ ความเยอะเส้นเยอะกินเส้นจะได้มีเส้นสายเหมือนกันครับ นี่ถือว่าเป็นความเชื่ออาจจะดูแบบงงๆว่าเอ้ยเอาไปโยงกันได้ไง แต่ผมบอกไว้เลยครับ วันนี้ถ้าเป็นร้านธรรมดาลิงเรนโบว์ไม่มาแน่นอนครับ แล้วก็ผมไม่ทำให้แฟนเรนโบว์แก๊งทุกท่านผิดหวังอย่างแน่นอนครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเตี๋ยวไข่แม่อีฟนะครับสาขา1นะครับอยู่แถวฉะเชิงเทรานะครับผมแล้วก่อนที่จะมาร้านนี้นะครับ มันต้องมีวิธีการนั่นก็คือ เราต้องสั่งก่อนกี่ชั่วโมงวะ เราต้องสั่งก่อน 3 ชั่วโมงนะครับผมเป็นเมนูที่พิเศษมากๆเลย ผมพูดตรงๆแล้ว ผมไม่อยากทานไปเลยว่าผมตื่นเต้นมากๆ รู้สึกตื่นเต้นมาก ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมคุยกับพี่อะไรอยู่
ชื่อหวานค่ะ
พี่หวานครับนี่เมนูชื่ออะไรเอ่ย
เมนูไข่มังกรยักษ์ค่ะ
ไข่มังกรยักษ์ผมรบกวนถามราคาได้ไหมว่าราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา777 บาทค่ะ
700ผมเป็นเรื่องตัวเลขอีกแล้ว 777นะเป็นเลขมงคลเหมือนกันนะคุณพี่นะผมขออนุญาตถามนิดนึงว่าร้านตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ ตรงซอยหน้าเมืองซอย2ค่ะ
ตรงซอยหน้าเมืองซอย2ของฉะเชิงเทราใช่ไหมครับโอเคครับผมจริงๆเขากินกันกี่คนนะครับพี่จานแบบนี้
ใช่ ประมาณ5 คนขึ้นไปค่ะ
แล้ววันนี้พี่ดูผมไปกินคนเดียวแล้ววันนี้พี่ดูผมไปกินคนเดียวเอาละเดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยดีกว่านะครับผมดูแล้วจดจำครับ
โอเค
จดจำแล้วนำไปใช้
โอเค
ไม่เข้าใจยกมือถามครับผม
โอเคค่ะเอาจัดการ นอก
นี่เข้ามาดูครับผม
หมูสับหม้อโหสุดยอดจริงเลย
อ้าวเป็นไงบ้างฮะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
น่าสนใจไหมฮะน่าสนใจนะครับผมอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่าพอดีแฟนคลับมาดูเยอะนะครับผม
น่าสนใจค่ะ เฮีย ถ่ายเฮียถ่ายที่โน่นเลยถ่าย
เฮียถ่ายไหมครับโอ้ครับครับผม คนกันเองนะครับผม
ค่ะของกันเองนะคะ
ได้ฮะไม่เป็นไรครับผม ผมยิ้มให้ด้วยไหมฮ่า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 ใหญ่มากเลยนะคุณแม่ใช่
ค่ะเกิดมาไม่เกตแล้วกันค่ะ
ครับใหญ่มากๆเลยนะครับผมขออนุญาตแบ่งนิดนึงนะครับอีกครึ่งหนึ่งเนาะ บอกแล้วนะครับต้องขึ้นชื่อเรื่องความใหญ่เลขก็ดูมงคลนะครับนี่นะครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวไข่มังกรนะครับอ้าวแกะเพื่อให้เอาน้ำเข้าไปในเส้นหน่อยนะครับผมนี่เป็นไงข้างในก็จะมีเส้นนะครับผมแล้วก็มีไข่ ไข่ยางมะตูมอยู่เรื่องของรสชาติยังไม่รู้แต่เรื่องของหน้าตาผมบอกให้เลยว่าผ่านใครไปใครมาแวะผ่านมาอย่างที่เห็นนะครับบอกได้เลยว่าสนใจกันเป็นสายตารวมกันเป็นหนึ่งอยู่ที่ลูกชิ้นตัวนี้นะฮะผมเป็นหมูเด้งล้วนๆเลยนะฮะสภาพคืออลังการมากเลยเหมาะกับคนถูกหวยแบบเราๆนะครับผม ขออนุญาตตักน้ำตรงนี้มาชิมก่อนเนาะ อร่อยมากครับไม่ได้เชื่อว่าทำจานใหญ่แล้วมันจะมีรสชาติที่กลมกล่อมได้ขนาดนี้เพราะปกติมั่นใจได้เลยว่าคนที่ไปเห็นจานใหญ่ๆไม่ว่าจะทำเป็นข้าวคลุกข้าวผัดอะไรจานใหญ่ๆก็แล้วแต่นะมันมีความแบบไม่เข้ากันของเครื่องปรุงถูกปะเพราะเวลาเราผัดกันเยอะๆเนี่ยมันต้องใช้ปริมาณเครื่องปรุงกะคาดคะเนลำบากแต่นี้อร่อยมากข้างในมีลูกชิ้นอีกนะทุกคนโหแล้วเส้นเยอะมากไข่อุ้ยไข่แตกไปแล้วนี่ไข่หลายฟองว่ะ ในน้ำของน้ำซุปพวกนี้นะครับมันไม่ได้มีแค่ถั่วกับผักอย่างเดียวนะมันจะมีแบบพวกหมูสับเล็กๆด้วยนะซึ่งแบบผมว่าไม่ต้องปรุงแล้วเข้ากันแน่นอน อร่อยอ่ะ นี่กับเกี๊ยวก็อร่อยขออนุญาตชิมหมูเด้งก่อนแล้วกันไม่ไหวละอยากลองชิมหมูเด้งมานานละจิ้มน้ำซุปนิดนึงนะ เนื้อเนียน after taste เป็นพริกไทยอร่อยเหมือนกันเฮ้ยผมว่าน่าจะกินได้ประมาณสัก5-6 คนนะได้อยู่นะถ้วยหนึ่งเนี่ย7 คนแล้วแน่คนละ100ข้างล่างมันคืออะไรอ่ะผมมีชีสด้วยเหรอเฮ้ยมันมีชีสด้วยทุกคน ไม่เคยกินแบบเส้นแบบนี้น้ำต้มยำแบบนี้แล้วมีชีสเลยนะขอชิมชีสเลยละกัน รสชาติเหมือนคาโบนาร่าแบบต้มยำไทยอ่ะงงป่ะแต่มันมีชีสนะผมกำลังลังเลเรื่องการว่าจะกินหมดหรือไม่หมดดีเลยนะระหว่างนี้ผมขอกินไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะกินหมดไม่หมดนะแต่ผมขอขี้ให้ดูก่อนนะมีไข่เยอะมากนะแล้วก็มีชีสอยู่ข้างล่างนะครับดูดิ คือความหนักแน่นของมันคือหมูเด้งแน่ๆดูดิแน่นๆเลยนะผมว่าแน่นๆมากๆเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนท้ายคลิปนะว่าจะกินหมดไหมนะในระหว่างนี้ก็ดูผมทานไปเรื่อยๆแล้วกันในขณะที่เรากินไปเรื่อยๆนะครับผมก็อยากจะ present ให้เพื่อนๆ Rainbow Gang เห็นด้วยนะครับว่าจริงๆเนี่ยมาร้านเนี้ยไม่ได้มีแค่ไซส์อย่างนี้เท่านั้นนะครับมีหลายไซส์มากๆมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่50 บาทขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและไม่ได้มีดีแค่ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับนี่ครับของขึ้นชื่อของร้านอีกเช่นเคยครับ นี่คือกะเพรากั้งไข่ดาวนะครับถามว่าผมไม่อิ่มเหรอผมบอกได้เลยผมจะท้าทายทุกกฎแรงขยายของกระเพาะเรานะครับว่าเราจะอัดได้เท่าไหร่นะครับผมที่เราสามารถกินในราคาแบบนี้ได้แล้วก็ของเต็มโต๊ะแบบนี้นะผู้สนับสนุนใจดีของเราครับที่ใต้คอมเมนต์นะยังไงก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมยังไงขอบคุณมากเลยครับขออนุญาตชิมกั้งนะ กะเพราก็อร่อยครับยังไงถ้าใครอยากจะเข้ามาตามกันได้นะมาตามกันได้เลยนะครับที่ชื่อร้านว่าเตี๋ยวไข่แม่อีฟสาขา1นะครับร้านเปิด 8:30 ปิด 4 โมงนะครับผมเอาละตอนนี้ผมขอกินก่อนแล้วกัน เพื่อไม่ให้มันแบบเสียความร้อนเกินไปนะผมขอกินก่อนอย่าว่างั้นว่างี้นะ กูจะตักยังไงอะแต่ก่อนกูเหมือนแบ่งหน้าเค้กกันยังไงเนี่ย คำแรกโคตรว้าวเลยคำต่อมาก็ยังว้าวอยู่นะ คำท้ายๆเริ่มวูบแล้วตอนนี้เหมือนเบอร์อะไอ้เหี้ยท้อมากเลยว่าจริงๆแบบคือกินหมดไปเท่านี้กูว่ากูก็น่าเก่งพอตัวก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้นะครับเนี่ยก็ฝากเรนโบว์แก๊งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอานะครับ ไม่ว่าคนนอกเมืองกรุงบ้านทุ่งแดนไกลอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาชมตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของน้องลิงเรนโบว์ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องเรนโบว์แก๊งของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็คงไม่มีทางเลือกอะไรเยอะแยะมากมาย มันก็คงต้องเหลือวิธีการเดียวเท่านั้นแล้วแหละครับผมก็คือ พี่ครับ ห่อได้ไหมฮะ ผมพี่มีอะไรจะพูดกับแฟนคลับผมไหม
ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านเตี๋ยวไข่แม่อีทนะคะ
ครับผม
ลองมาชิมได้นะคะ มีหลากหลายเมนูนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผม เอออึ๊บเอ๊บเออหามกูด้วยแล้วกัน อร่อย แต่อิ่ม